ไม่เอาเบาๆลูก เป็นไงเป็นไงมั่งมีโดนน้องเป็นไง เล่นกันเบาๆเล่นกันเบาๆ เบาๆ เบาๆมั่งมีร่ำรวย เบาๆกับพี่เลยเบาๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวน้องสกรรมให้อีกแกมั่งมีอ่ะ เดี๋ยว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 ไปอาบน้ำกันดีกว่ามั้ง อาบน้ำกันดีกว่ามั้งมั่งมี ร่ำรวยอาบน้ำไป อาบน้ำไป เหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยแล้วเหรอ ตัวใหญ่แล้วผม3 เดือนแล้วค่ะหนู3 เดือนแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปอยู่บ้านคุณแม่คนใหม่แล้วนะคะ ไปอยู่ที่นู่นไม่ต้องผูกแล้วไม่ต้องโดนผูกเหมือนที่นี่แล้ว ที่นี่มันอยู่ติดถนนไม่ได้ อันตรายหลายๆอย่างเนาะ เดี๋ยวแม่เอ็มค่อยไปเยี่ยมเนาะแม่เอ็มค่อยไปเยี่ยมเนาะ เนาะ ที่นี่มันอยู่ติดถนนไงคะเนี่ยค่ะไม่ได้เลย มาเร็ว มา มาเร็ว มา เร็ว เร็วเร็ว เหนื่อยแล้วเหรอ นั่งลง เอ้ยอย่าไปแย่พี่จ้ะ ปล่อยแม่ ปล่อยเลย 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแน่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  ชอบนอนท่านี้อีกแล้ว ปิดเลยผู้หญิง อ้าวอ้าวน่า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 มีกันแน่แน่แน่ ไอ้ดื้อ ไอ้ดื้อเนี่ย ดื้อไม่ดื้อมากน้ำหน่อยดื้อไหมอันแน่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขโนย นั่งลง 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 แน่เถียง เถียง ไอ้เถียงนะเถียงแล้วเหรอเถียงแม่แล้วเหรอเถียงแม่แล้วเหรอเดี๋ยวต้องไปอยู่บ้านแม่คนใหม่นี่ วันพฤหัสต้องไปเยี่ยว มันเที่ยวแล้วก็เริ่มมันเที่ยวแล้ว เอ๊ะ อันนี้ แม่ร่ำรวย เดี๋ยวแม่ตีเลย ไปที่ดื้อ ขี้ดื้อ มันมีอะไร มันมีอะไรตรงนั้นไหนดูดิ ทำไมอะมั่งมี มั่งมีนั่งลงสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 ชอบ แทะเล็มแทะเล็ม หอบแล้วหอบแล้วหอบแล้วนั่งลง นั่งลง นั่งลงนั่งลง เอาเข้าไปแทะเข้าไปอ่ะ นั่นไงเอากระโดดหนึ่งจ่องจ้ำหนึ่งจ่องจ้ำเร็ว เร็ว เร็ว นี่จะแม่เอ็มได้หรือเปล่าเนาะฮะ นั่งมี นั่งมี สวัสดีครับ สวัสดีครับนายสวัสดีครับ นาย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อมั่งมีครับผมชื่อมั่งมีครับ สวัสดีครับผมชื่อมั่งมีครับจะ ไม่เอา สวัสดีครับผมชื่อมั่งมีครับมาเขี่ยมีการเขี่ยด้วยเขาชอบเขี่ยเนี่ยชอบเขี่ย สวัสดีครับผมชื่อมั่งมีครับ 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 อันนี้ก็ชนุกไปใหญ่แล้ว ตัวเขาใหญ่มากแล้วครับเป็นหนุ่มแล้วครับ3 เดือนแล้วครับ อีกกี่เดือนเนาะทำหมันอีก3 เดือนใช่ไหมอีก3 เดือนใช่ไหม โดนตัดไข่โดนตัดไข่ อาจารย์จะโดนตัดไข่เย้ว เดี๋ยวต้องมาอยู่บ้านแม่ทันใหม่แล้วนะ ไม่อยากให้แต่ก็ต้องให้เราไม่มีที่เลี้ยง เนาะ ดีครับ เบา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  เอ๊ะ ไม่เอา